สวัสดีค่ะ ช่อง Mr.Storm จะมาพบกับท่านผู้ชม ด้วยคำพยากรณ์ดวงความรักทั่วไปนะคะ ของ ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดช่วงระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายนนะคะ สามารถเข้ามารับชมรับฟัง เป็นดวงความรักทั่วไปประจำเดือนกันยายน 2564 ได้ค่ะ ชาวพฤษภนะคะ เราจะแบ่งการทำนายดวงความรักนะคะ เป็น2ส่วน ส่วนแรกจะเป็น ดวงความรักของคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ กับอีกส่วนหนึ่งจะเป็น part ของกลุ่มคนที่ดูแลดูใจกัน คนโสดคบหาพูดคุยกันอยู่นะ ยังไม่ได้ตกลงปรงใจแต่งงานกันนะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่คนที่มีครอบครัวก่อนเนาะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นดวงความรักทั่วไปที่ไม่ได้เจาะจง นะคะว่าเป็นของท่านใดท่านหนึ่ง ดังนั้นฟังเอาไว้ก็ไม่ใช่ดวงของคุณนะคะ ก็ลองดูว่าพื้นดวงของคนพฤษภเนี่ย เดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรค่ะ ในส่วนของคนที่มีคู่แล้วไพ่บ่งบอกว่า คู่ของคุณนะคะ กว่าคุณจะมาพบเจอกัน คุณต้องผ่านร้อนผ่านหนาวฝ่าฟันอุปสรรคกันมามากมายนะคะ แล้วคู่ของคุณก็เป็นคนเก่ง รวมทั้งตัวคุณเองด้วยนะคะ เป็นคู่ที่ support ซึ่งกันและกันนะคะ เข้าใจในเรื่องของการทำงาน เข้าใจในความเป็นตัวคุณเป็นอย่างดีนะคะ ดูแล้วความรักของคุณในเดือนกันยายนเนี่ย จะดู happy มากนะคะ อะไรที่ไม่เข้าใจคุณก็จะมีการปรับจูน แล้วใช้ความรักนะคะเป็นที่ตั้งในการที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมกันนะคะ แต่ว่าปัญหาของความรักของคุณเนี่ยก็คือตัวคุณเอง คุณจะเป็นคนที่มีตอนนี้ภาวะจิตใจคุณไม่นิ่งนะคะ เอ๊ะเมื่อกี้บอกว่าความรักนี่คือ support กันเนาะแต่คุณนะคะ อาจจะมีเรื่องของงาน มีเรื่องของภาวะเศรษฐกิจต่างๆทำให้คุณนะคะ เกิดความแบบกังวลใจหลายๆเรื่องนะทำให้คิดว่าอาจจะประคองความรักไปไม่ได้หรือเปล่า แต่ไพ่บอกว่า ไม่นะ เพราะว่าไพ่ของการที่คุณเป็น support กันเป็นคู่กันเนี่ยค่ะ มันยังอยู่เลยนะคะ คุณอาจจะมีคิดแวบๆไปบ้างว่า เอ๊ะ คุณอาจจะทำตรงนั้นยังไม่ดีหรือเปล่า ตรงนี้ไม่ดีหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตัวคุณเองก็เป็นคนธาตุดินนะ ไม่ได้เป็นคนที่แบบ เป็นคนโรแมนติก ไม่ยากเลยค่ะ คุณก็ต้อง บริหารความรักโดยการที่พูดคุยกัน ชมกันนะคะ จริงใจและรักกันมากๆนะคะ แค่นี้ค่ะ คุณก็จะผ่านด่านความที่คุณวิตกกังวลใจไปนะคะ คุณอาจจะมีอารมณ์สวิงนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าคิดว่าตัวเองอาจจะทำได้ไม่ดีนะคะ แต่ก็ เราต้องฝึกอะค่ะ เพราะว่า คุณผ่านเรื่องยากๆมาแล้วเนาะ แล้วก็คู่ของคุณก็ดูจะเข้าใจคุณด้วยนะคะ support กันอยู่อันนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นปัญหาหลักนะ ค่ะไพ่ใบสรุปใบสุดท้ายนะคะบ่งบอกว่าความรักของคุณอาจจะมีการเติบโตขึ้นหมายความว่าอาจจะมี บางคนอาจจะมีข่าวดี เรื่องของบุตรนะคะหรือว่าบางคนอาจจะแบบมีความรัก มีสมาชิกเข้ามาใหม่ๆนะคะมีการที่จะต้องมาทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ดูแลกันทำให้ความรักของคุณลึกซึ้งมากขึ้นนะคะดวงความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภก็ดูท่าทางแล้วในเดือนกันยายนนี้ไม่น่าติดปัญหาอะไรนะคะ ปัญหาเบาะแว้งไม่ค่อยมีนะคะคู่ของคุณดูท่าทางจะเข้าใจคุณเป็นอย่างมากนะคะแต่ตัวคุณเองนะคะที่มีความวิตกกังวลนะคะแล้วก็ ความที่คุณอาจจะเป็นคนแข็งๆอะค่ะคุณก็ต้องปรับตัวนิดนึงนะคะ ค่ะก็ขอให้ชาวราศีพฤษภมีแต่ความโชคดีนะคะเดือนกันยายนนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ค่ะต่อไปเป็นคำพยากรณ์ดวงความรักของคนที่แบบ ยังไม่ได้แต่งงานกันคบหาดูใจกันหรือว่า พูดคุยกันเฉยๆนะ ค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภคะด้วยความที่คุณเป็นคนที่แบบไม่ได้โรแมนติกเป็นคนเฉยๆนะบางครั้งคุณก็ไม่รู้ด้วยนะว่าใครเข้ามาจีบคุณนะ เขาอาจจะเข้ามาในทางของสายของงานนะคะแล้วก็มาสร้างความสัมพันธ์ให้คุณคุณอาจจะไม่รู้ตัวเลยแหละคุณอาจจะแบบความเขาเรียกว่าอะไรเซนส์ทางด้านนี้คุณอาจจะรู้สึกสับสนคุณอาจจะไม่ค่อยแบบ คุ้นเคยนะคะก็คือคุณอาจจะงงๆอยู่นะคะทำให้คุณเกิดความว้าวุ่นใจนะคะว่า เอ๊ะมาติดต่อเรื่องงานหรือว่า มาจีบเราอะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่ถามว่าคนที่เขาเข้ามาหาคุณนะคะเขาก็จะเป็นคนที่เอางานเอาการเนาะจนบางครั้งคุณแยกแยะไม่ออกว่าเขาจะเข้ามาจีบคุณหรือเขามาเอางานมาให้หรือดีลกันเรื่องงานเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วอะคุณต้องค่อยๆดูไปนะเพราะว่าในเดือนกันยายนเนี่ยคนที่เข้ามาคบหาดูใจคุณนะคะเขาก็ไม่ได้เปิดตัวแบบโจ่งแจ้งเนาะ แล้วบวกกับเขาอาจจะเป็นคนธาตุดิน เหมือนกันก็คือกัน พฤษภแล้วก็มังกรนะคะอาจจะมองออกยากนิดนึง แต่ความรักของคุณนะคะก็คือคุณจะพบความรักของคุณนะก็คือการติดต่อประสานงานกันทางโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือ การติดต่อพูดจาเจรจากันนะคะ หรือติดต่อต่างประเทศอันนี้ก็เป็นไปได้นะ ตัวคุณเองอาจจะเกิดความสับสนบ้างนะคะก็ต้องควบคุมสติให้ได้แล้วก็มีความนิ่งพอนะคะแล้วก็ลองดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะยังไม่มีอะไรตกลงปรงใจกันในเดือนนี้นะเพียงแค่ว่าเข้ามาชิมลางเพื่อให้คุณได้เลือกดูเลือกสรรคุณอาจจะถูกใจกับคนคนนี้ด้วยก็ได้จนมีการเริ่มต้นกันนะคะ สำหรับคนที่ มีการคุยกันมาอยู่แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องเบาะแว้งกันนะ คุณจะมีการเริ่มต้นมีการทำธุรกิจร่วมกันนะคะมีการขยับขยายทำให้คุณได้รู้ว่าพอเกิดสถานการณ์คับขันอย่างช่วงเนี้ย เขาช่วยอะไรคุณได้บ้างหรือว่าคุณช่วยอะไรเขาได้บ้างคุณยอมรับ กับภาวะอารมณ์ช่วงที่เป็นเศรษฐกิจแบบนี้ มันมีผลต่อความรักค่ะ เพราะคนเราอะเรามันมีปัญหาเรื่องเงินหรือเรื่องงานอะความรักบางคนมันอาจจะเปลี่ยนไป มันก็จะเห็นกันในเดือนกันยายนนะคะแต่ก็ดูแนวโน้มแล้วของคุณอะมันเจียงไปได้ดีอยู่นะมันมีแต่ความรักที่เติบโตและขยายตัวขึ้น ก็ทั้งหมดนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงความรักนะคะถือว่าเป็นความรักที่ดีแล้วก็ดูสมมติไงก็ไม่รู้อะทั้งคนที่มีคู่และ คนที่โสดเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจดีๆให้แล้วก็หวังว่าจะส่งกำลังใจดีๆนี้ให้กับคนชาวลัคนาราศีพฤษภให้รู้ว่าเขาก็เป็นหนึ่งในราศีของความโชคดีนะ ทางช่องก็ขอจบคำทำนายดวงความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภเพียงเท่านี้นะคะ เราหวังว่า คนที่เข้ามารับฟังรับชมจะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจดีๆให้ทางช่องมาทำคลิปดีๆถัดไปด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวพบกับคำทำนายกับ ดวงความรักของชาวลัคนาราศี เมถุนนะคะว่าเอ๊ะเขาจะเป็นยังไงบ้างจะดีแบบนี้หรือเปล่านะคะสวัสดีค่ะ